บูได้มาเชือพระเยซูเฮาสิมั่นใจ1อยเเซพี่น้องว่าเฮาสิไเด้ไปสวรรค์น,นะคะเพราะว่าการไปสวรรค์ไม่ขึ้นอยู่กับความบาปความดีเพราะว่าพระเยซูได้จ่ายราคาแทนความบาปเราแล้ว ความดีของเราพระเจ้าก็จะให้บําเหน็จรางวัลด้วยนะในในสวรรค์นะคะพี่น้องนะส่วนความบาปพระเจ้าจ่ายราคาบาปแล้วโดยโลหิตพระเยซูเพราะฉะนั้นใครเชื่อพระเยซูได้ไปสวรรค์นแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ใจท่านความบัดกัวดบ่ได้เฝ้าเรินเฝ้าดูตัวอยากให้เจ้าเฝ้าจังสใจอยากเฝ้าให้ฟังเพราะว่าย uh ังมีเวลาวันหนึ่งพระเยซูกลับมาพวกเจ้าทั้งหลายเสดจังได้ยินองค์บอกยังมีพระ ค่านแก้ไขบอกว่าบาปน้อยบาปหลยพระเยซูไทยเอาใดทุกคนพระเยซูมาเพื่อให้เฮาได้พ นะฮะพี่น้องอันนี้มันเริ่มเห็นแล้วนะฮะแล้วก็ในอนาคตข้างหน้ามันจะแย่กว่านี้แย่ไปเรื่อยเรื่อยเรื่อยๆื่อยพระเจ้าบอกว่าโลกเราเนี่ยเหมือนหญิงตั้งท้องนะคะเจ็บคันนะคะนางก็ไม่เคยมีลูกนะแต่ว่าพระเจ้าบอกว่าโลกใบนี้เหมือนผู้หญิงที่ตั้งคันใกล้คลอดยิ่งใกล้คลอดเมื่อไหร่ ผู้หญิงคนนั้นก็ยิ่งเจ็บท้องมากขึ้นแล้วก็เจ็บทีขึ้นทีขึ้นสุดท้ายก็ต้องคลอดอยู่ดีนะคะโลกนี้ก็เป็นแบบนั้นค่ะพี่น้องมันจะเกิดภัยพิบัติมากมายทั่วโลกแรงขึ้นแรงขึ้นทีขึ้นทีขึ้นสุดท้ายก็จะอาวสานเนาะนี่เป็นเหตุให้พระเจ้าต้องลงมาล้างบาปให้มนุษย์เพื่อให้มนุษย์เราได้กลับสวรรค์แบบง่ายๆแบบฟรีฟร กลับสวรรค์ด้วยความเชื่อคือเชื่อในองค์พระเยซูผู้ทรงลงมาตายไถ่บาปให้เราบนไมกางเขนแล้วก็ฟื้นจากตายด้วยนะคะพระเยซูเป็นพระเจ้าไม่ได้ตายแล้วตายเลยมาตายสามวันแล้วก็ฟื้นจากตายแล้วก็กลับสวรรค์ด้วยร่างกายใหม่แล้วพระองค์บอกว่าผู้ที่เชื่อวางใจในพระองค์ทุกคนแม้เราตายไปก่อนก่อนที่พระเยซูจะกลับมาล้างโลกวิญญาณออกจากล่างเมื่อไหร่วิญญาณแล้วก็ขึ้นสวรรค์ทันทีน,นะคะเราจึงมั่นใจว่า วิญญาณเราได้ไปสวรรค์นแน่นอนไปเพราะว่าพระเยซูรับรองเพราะว่าพระเจ้าผู้เป็นเจ้าของสวรรค์รับรองเราว่าเราเป็นลูกของพระองค์นะคะพระองค์ไม่ให้เราไปตกนรกนะคะสุดท้ายนางจะร้องนางใจพี่น้องฟังเพลงนี้เนาะไม่รู้สุดท้ายหรือเปล่านะเพลงนี้พี่น้องเป็นเพลงประจําจังหวัดอุบลราชธานีนะคะหลายคนก็คงจะรู้จักเพลงนี้นะคะสาวบนหล่อลดแพ่ นะคะมนุษย์เราเราก็รักกันได้ระดับหนึ่งนะคะแต่ว่ามนุษย์ทุกคนเป็นคนบาปไม่สามารถที่จะรักกันแบบบริสุทธิ์ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็มั่นคงนิรันด์นะคะความรักมนุษย์จืดจางได้แต่ความรักของพระเจ้าไม่มีวันจืดจางนะคะพี่น้องเสียงร้องเรียกหาของพระบิดาจากฟ้าเบื้องบน ถึงคนที่เดินลงทางห่างไกลสวรรค์โดยรักมั่นคงสื่อตรองสัญญามันพระองค์จึงมีแผนการได้ทรงประทานกระบูตองค์เดียวคือพระเยซูผู้ทรงลงมาไถ่บาปให้เรา และทุกปัญหาทรงฝืนพระชนเพื่อคนที่พระองค์สร้างมาพระคุณความรักเมตตาของพระบิดารีบมารักอา โปรดหวั่นใจพระองค์และหันกลับมาได้ยินหรือยังเสียงแพลงแววดังสะกิดเตือนใจแค่เพียงปาดใจท่านก็จะได้แผ่นดินสวรรค์อย่ารอช้านานสักวันเดียวมันจะสาย ความรักยิ่งใหญ่กลับใจเชื่อพระเยซู เสียงเพลงแววดังสกษษิดเตือนใจแค่เพียงจ่าใจฉันก็จะได้แผ่นดินสวรรค์อย่ารอช้านานสักวันเดียวมันจะสายรับเอาความรับยิ่งใหญ่ ได้ค่ะพร,พระเจ้าฮักคนอุบลเนาะพระเจ้าฮักคนสีเมืองใหม่ได้ค่ะฮักเบิดทุกคนนั่นแหละแต่ว่าหนูมากในฐานะคนสีเมืองใหม่หนูเป็นคนสีเมืองใหม่พระเจ้าให้หนูแต่งเพลงนี้นะพี่น้องแล้วก็ให้หนูร้องเมื่อกี้นี้ก็คือเสียงหนูนั่นแหละค่ะพระเจ้ารักคนอุบลพระเจ้าเป็นพระบิดาผู้เป็นเจ้าของดวงวิญ,ญญาณของเราพงหึงหวงดวงวิญ,ญญาณของมนุษย์ ทุกคนเลยไม่อยากสูญเสียเราไปตลอดนิรันดร์การพระองค์อยากให้เราไปอยู่กับพระองค์ในสวรรค์นิรันดร์การนะคะและพระองค์ก็รู้ว่าเราทุกคนเป็นคนบาปไม่ว่าจะบาปมากบาปน้อยเราไม่อยู่ในมาตรฐานที่จะเข้าสวรรค์ดได้เพราะฉะนั้นพระองค์ก็เลยต้องเอาตัวเองลงมาในร่างพระบุตรองค์เดียวก็คือพระเยซูคริสต์นะคะมาจ่ายราคาบาปให้เราโดยโลหิตของพระองค์บนไม้กางเขนลัง พูงขีดถูกเขี่ยนถูกตีดเละตุ้มเป๊ะทั่วร่างกายแล้วก็ถูกตอกตึงตายบนไม้กางเขนนะคะรับบาปรับเวรรับกรรมรับการสาปแช่งแทนเรานะพี่น้องนะพระองค์ตายจริงๆกับพี่น้องเขาเอาศพข,ของพระองค์ไปฝังไว้ในอุโมงค์ฝังศพแล้วเอาผ้าสีขาวพันพระองค์ไว้เป็นมัมมี่เลยนะคะ แล้วก็เอาพระองค์ไปไว้ในอุโมงค์ฝังศพแล้วก็เอาหินก้อนใหญ่ๆปิดปากอุโมงค์ไว้นะคะแล้วในขณะที่พระศพของพระองค์ร่างกายของพระองค์ที่ปราศจากดวงวิญญาณนั้นอยู่ในอุโมงค์นะคะตั้งแต่เย็นวันศุกร์นะคะ วิญญาณของพระอ,องค์ก็ลงไปที่ปากแดนคนตายแล้วก็ไปประกาศข่าวไปเสริฐในปากแดนคนตายวิญญาณของมนุษย์ที่ยังไม่เคยได้ยินเรื่องพระเยซูแล้วก็ตายไปก่อนนะถูกเก็บไว้ในปากแดนคนตายยังไม่ได้ไปนรกนะพี่น้องพระเยซูในในฝ่ายวิญญาณวิญญาณของพระอ,องค์ก็ไปประกาศในนรกนะคะในปากแดนคนตายคนที่เชื่อพระเยซูพ่อแม่ปู่ย่าตายายเราที่ ยังไม่เคยได้ยินข่าวประเสริฐก็ได้ยินที่ปากแดงคนตายแล้วถ้าใครเชื่อพระเยซูวิญญาณเขาก็จะได้ขึ้นสวรรค์น,นะคะเพราะฉะนั้นพ่อแม่ของเราที่ตายไปก่อนหลายปีนะ,ะไม่ต้องเป็นห่วงถ้าท่านเชื่อพระเยซูในปากแดงคนตายท่านก็ไปสวรรค์ก่อนเรานะะ ส่วนเราอยู่ในโลกนี้พระเจ้ายังอนุญาตให้เรายังไม่ตายเพื่อที่สักวันหนึ่งเราจะได้มาได้ยินเรื่องราวข่าวประเสริฐของพระเยซูและมารับเอาการไถ่าบาปเชื่อด้วยใจแล้วก็รับเอาด้วยปากอธิษฐานสั้นๆประกาศว่าพระเยซูเป็นพระเจ้าที่มาตายไถ่าบาปให้เราแล้วฟื้นจะตายด้วยพี่น้องพระองค์ไปรับ โทษไปที่แดนมรณาสามวันเช้าวันอาทิตย์พงฟื้นจากตายด้วยร่างกายใหม่ลิธเดชของพระอ,องค์เองได้ทำให้ร่างกายที่เละตุ้มเป๊ะจากการถูกเคี่ยนถูกตีกลับเปลี่ยนใหม่เป็นร่างกายทิพแล้วก็ฟื้นจากความตาย แล้วพระอ,องค์ก็ไปปรากฏให้สาวกให้คนในประเทศนั้นได้ดูว่าพระอ,องค์ฟื้นจากตายจริงๆตามคาพยากรณ์ตามที่พระอ,องค์ได้บอกไว้ล่วงหน้าแล้วนะคะแล้วข่าวประเสริฐเรื่องพระเยซูก็ถูกประกาศออกมาจากประเทศอิสราเอลไปยุโรปไปอเมริกาไปออสเตรเลียแล้วค่อยวกกลับมาเอเชียนะคะทวีปเอเชียของเราถือว่าเป็นทวีปสุดท้ายที่ได้รับข่าวประเสริฐ ข่าวประเสริฐได้ไปทั่วประเทศทั่วโลกแล้วนะคะประเทศไทยเราก็เป็นอันดับท้ายๆท,ที่เราได้ยินข่าวประเสริฐนะคะข่าวประเสริฐเรื่องพระเยซูเข้ามาในประเทศไทยประมาณ200ปีที่แล้วซึ่งสมัยก่อนนะ่ะประกาศยากมากใช่ไหมคะแล้วการเดินทางก็ยากด้วยนะคะแต่ทุกวันนี้พระเจ้าให้มีเทคโนโลยีมือถือค่ะพี่น้อง ข่าวประเสริฐได้แผ่ไปทั่วโลกเร็วมากรวมทั้งประเทศไทยด้วยทุกวันนี้มีคนกลับใจมาเชื่อพระเยซูเยอะมากบางคนก็เชื่อในอินเทอร์เน็ตมือถือ นั่งอยู่ที่นี่ก็จะมีหลายคนที่เคยต้อนรับพระเยซูแล้วแต่ว่าไม่ได้เปิดเผยตัวเองนะคะส่วนนางเนี่ยพระเจ้าเรียกมาเฉพาะเจาะจงเลยสําหรับคนที่อาจจะไม่ได้ดูมือถือนะคะไม่ได้ดู youtube ไม่ได้เล่น f c e e o o o นะคะพระเจ้าก็อยากให้คนเหล่านั้นได้ยินข่าวประเสริฐเพื่อที่จะรับเอาการไถ่าบาปรับเอา การช่วยให้รอดรับเอาตั๋วไปสวรรค์เอาบัตรผ่านประตูสวรรค์ก็คือการมาต้อนรับองค์พระเยซูเป็นพระเจ้าและเป็นพระผู้ช่วยให้รอดของเรานั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นพี่น้องที่ได้ฟังอยู่นะคะการมาเชื่อพระเยซูเนี่ยมันยิ่งใหญ่กว่าคําว่าศาสนาพระเยซูเป็นพระเจ้าผู้สร้างโลกสร้างจักรวาลสร้างมนุษย์ทุกคนมาเพราะฉะนั้นพระองค์ไม่ได้เป็น แค่ศาสดาของศาสนาคริสต์นะคะพระองค์เป็นพระเจ้าของมนุษย์ทั้งโลกและเป็นพระผู้ช่วยให้รอดของมนุษย์ทั้งโลกด้วยแค่เราเชื่อว่าพระเยซูเป็นพระเจ้าที่ท่อมตัวลงมาเป็นมนุษย์ผู้ต้อยต่ำแล้วก็เอาตัวเอาร่างกายเอาจิตวิญ,ญญาณมาจ่ายราคาบาปแทนเราแล้วพระองค์ก็ฟื้นจากตายนะ,ะแล้วเราก็ขอรับเอาการไถ่บาป ขอพระโลหิตมาล้างบาปเราบาปเราก็จะถูกชำระออกไปเราก็จะเป็นผู้บริสุทธิ์และชอบธรรมเสมือนว่าเราไม่เคยทำบาปเลยพระเจ้ามองลงมาจากสวรรค์พระเจ้ามองเห็นเราเป็นเด็กตัวเล็กๆที่น่ารักน่ารักแล้วพระองค์อยากจะอวยพรเราพระองค์จะรักษาความเจ็บป่วยของเราพระองค์จะแก้ปัญหาชีวิตที่เรานั้นแก้ไม่ได้ที่ไม่มีใครช่วยเราได้พระเยซูจะช่วยพี่น้อง พระอ,องค์รู้ว่าพี่น้องกําลังเผชิญสิ่งใดพี่น้องอาจจะมีปัญหาที่มันคาใจมันอัดอั้นตันใจปรึกษาใครก็ไม่ได้สามีบอกภรรยาก็ไม่ได้ภรรยาบอกสามีก็ไม่ได้เพราะว่าไม่มีใครเข้าใจเราบอกไปก็ทะเลาะกันเปล่าๆนะฮะแต่พระเยซูร,รู้ว่าพี่น้องเจออะไรอยู่พี่น้องแค่มาหาพระเยซูบอกพระอ,องค์ว่าพระเยซูช่วยลูกด้วย ลูกเป็นคนบาปลูกขอรับเอาการไถ่บาปจากพระอ,องค์ขอพระอ,องค์ล้างบาปลูกด้วยและลูกขอรับเอาพระพรจากพระอ,องค์แทนการสาปแช่งของลูกนะถ้าพี่น้องจริงใจอธิษฐานพระเยซูก็จะช่วยพี่น้องได้ในเรื่องนั้นๆที่สําคัญถ้าพี่น้องต้อนรับพระเยซูเข้ามาในชีวิตจริงๆนะคะพระอ,องค์จะส่งพระวิญญ,ญาณบริสุทธิ์จากสวรรค์เป็นบรรยากาศสวรรค์ส่งลงม,มา อยู่ในจิตใจของพี่น้องสวรรค์จะมาตั้งอยู่ในใจพี่น้องนะคะอันดับแรกเลยสวรรค์จะมาตั้งอยู่ในใจแล้วพี่น้องจะมีสันติสุขอย่างบอกไม่ถูกนะคะนางได้ต้อนรับพระเยซูมาเมื่อ13ปีที่แล้วนะคะแล้วชีวิตของนางก็ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นรวมทั้งครอบครัวด้วยนะคะนางเป็นคนบ้านลาดควายนะคะตำบลลาดควายนะคะครอบครัวนางก็ได้รับการช่วยกู้จากองค์พระเยซูนะคะ นัางจึงอยากจะมาบอกข่าวดีนี้เพื่อให้พี่น้องได้รับการช่วยเหลือช่วยกู้ด้วยเหมือนกันนะคะที่สําคัญได้รับชีวิตนิรันดร์ในสวรรค์น,นะคะพี่น้องที่ฟังอยู่ถ้าพี่น้องเชื่อนะแค่อธิษฐานสั้นๆนางจะไม่รบกวนเวลามากเพราะว่าเดี๋ยวลูกค้าจะมาซื้อนะคะ,ะลูกค้าก็จะเพิ่งซื้อแล้กันจะพาอธิษฐานหนึ่งน,นาทีนะคะ เดี๋ยวพระเจ้าจะวยพรเป็นพิเศษถ้าใครยังไม่มีความกล้าก็อธิษฐานในใจนะคะพระเยซูลูกเชื่อวางใจในพระองค์ว่าพระองค์เป็นพระเจ้าที่ลงมาเกิดในโลกมนุษย์แล้วก็ตายไถ่บาปให้ลูกบนไม่กังเขนรับบาปรับเวรรับกรรมรับการสาปแช่งแทนลูกเรียบร้อยแล้วแล้พระองค์ฟื้นจากตายในวันที่สาม พระองค์เสด็จกลับสวรรค์พระองค์จะเก็บจะเสด็จกลับมาในไม่ช้านี้เพื่อพิพากษาโลกใบนี้ลูกขอเชื่อวางใจในพระองค์ขอต้อนรับพระเยซูเข้ามาอยู่ในชีวิตเป็นพระเจ้าของลูกเป็นพระผู้ช่วยให้รอดของลูกรอดจากนรกบึงไฟรอดจากเวรจากกรรมจากการสาปแช่ง รอดจากผีร้ายวิญญาณชั่วและกิจการของมันรอดจากความเจ็บป่วยจากปัญหาที่มารซาตานเอามาให้ลูกขออัญเชิญพระวิญญาณบริสุทธิ์ขององค์พระเยซูจากสวรรค์สเสด็จเข้ามาในจิตใจขอสวรรค์ขององค์มาตั้งอยู่ในใจของลูกประทานสันติสุขแท้ความชื่นชมยินดีแท้ ความหวังแท้ที่ไม่มีที่สิ้นสุดคือความหวังในนิรันดร์การสักวันหนึ่งลูกจะไปอยู่ที่นั่นกับพระอ,องค์นิรันดร์การขอพระองค์ปกป้องลูกในโลกนี้รักษาโรคภัยไข้เจ็บให้หายดีแก้ไขปัญหาในชีวิตของลูกลูกจะขอรักพระอ,องค์และอยู่เพื่อสวรรค์นิรันดร์การลูกอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าในนามพระเยซูอาเมน ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องที่อธิษฐานนะคะโดยเฉพาะที่คุณพ่อที่ออกเสียงนะคะหนูขออธิษฐานเถื่อทุกท่านที่ฟังอยู่ทั้งที่ต้อนรับแล้วและผู้ที่ยังไม่ได้ต้อนรับและอธิษฐานเถื่อคนที่ต้อนรับจริงๆนะ,ะขอให้ท่านมีประสบการณ์ในความแสนดีในความรักในความยิ่งใหญ่ของพระเจ้านะคะพระเจ้าพระพงค์รู้ว่าใครบ้างที่เชื่อพระองค์พองค์รู้ว่าใครบ้างที่ต้อนรับพระองค์แม้เขาพูดในใจก็ตาม พระเจ้าขอพระอ,องค์ทรงสัมผัสเขาด้วยความรักแท้ความรักที่บริสุทธิ์ความรักของพระบิดาที่สร้างวิญญาณเข้ามาว่าพระอ,องค์หวงแหนเขาเพียงใด พระเจ้าขอพระองค์สัมผัสหัวใจของเขาให้เขามีสันติสุขแท้ที่โลกนี้ไม่มีวันให้เขาได้คือสันติสุขจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ผู้ทรงเป็นสันติสุขแท้ขอพระวิญญาณไหลลงมาเทลงมาสัมผัสหัวใจของเขาทุกคนให้เขาได้สัมผัสความรักสันติสุขความชื่นชมยินดีขอพระองค์สัมผัสร่างกายของเขาที่เจ็บป่วยลูกขอสั่งความเจ็บป่วยทุกอย่างจงออกไปจากคนที่เชื่อวางใจในพระองค์แล้วขอสั่ง ในานามพระเยซูความเจ็บป่วยจงออกไปในานามพระเยซูลูกขอสั่งปัญหาที่เขานั้นแบกอยู่แอกหนักๆที่เขาแบกอยู่บนบา่าการสาบแช่งที่เขาแบกมาตลอดทําให้เขาเครียดทําให้เขานั้นนอนไม่หลับจงออกไปเดี๋ยวนี้ในานามพระเยซูอา,เ,อาเมนอาเมนอา,เมน,อา,อาเมนพี่น้องใครได้รับการสัมผัสรักษาโรคลองเช็คดูว่าใครปวดหลังปวดเอวแล,ล้วรู้สึกดี โอเคโอเคบวชได้บวชปล่อยไหนล่ะบ่ลาอยู่ทางนี้อ่ะแต่ยังบ่แบ่งบ่ป๊า okay, okay. <laughs> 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 กา่ม็นนความองาใสนสแลนี่คืออะรเนได้จ่าค่ะพอแล้วรรอพระเยซูได้ถูกดึงแขนเพื่อไปตอกตะปูบนไม้กางเขนเรียบร้อยแล้วตะปูอยู่ไกลเขาก็ตึงแขนเพราะของพระเยซูไปเพื่อตอกตะปูเพราะฉะนั้นลูกขอับอการหายโลกเอาอาการปวดแขนของของพ่อไปไว้กับพระเยซูบนไม้กางเขน ขอให้เลี้ยงดูรักษาบอกว่าให้เลี้ยงดูรักษาลูกด้วยนะอาเมนเด้ออ่าเีนไวม่พ่อมีคำหยายนะเพื่อพระเจ้าเนาะนางก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ฟังนางนะคะที่ไม่เอาก้อนหินมาคว้างใส่นาง <c oughs> และที่สำคัญขอบคุณผู้นำนะ ตลาดสีเมืองใหม่ที่ท่านอนุญาตให้หนูมาหนูบอกตรงๆเลยว่าหนูจะมาเปิดเพลงของพระเยซูให้ฟังนะคะมักประกาศข่าวประเสริฐเรื่องความรอดในองค์พระเยซูคริสเพื่อนก็อนุญาตหนูนะเพื่อนไม่ได้ว่าอะไรเพราะฉะนั้นหนูก็ขอไวยพรท่านผู้นําด้วยเช่นกันแล้วก็ เจ้าหน้าที่หน่วยงานนั้นนะคะให้ทุกท่านได้มาพบความรอดในองค์พระเยซูคริสต์และอวยพรทุกท่านที่อยู่ในตลาดที่ตั้งใจฟังหรืออาจจะไม่ได้ตั้งใจเพราะว่าต้องขายของนะคะ <S <S ขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านให้เต็มล้นด้วยสันติสุขแท้ในองค์พระเยซูคริสต์และให้เรามาพบ พระเยซูจริงๆสักวันหนึ่งให้ทุกคนได้มารู้จักพระเยซูจริงๆวันนี้อาจจะรู้นิดหน่อยนะคะวันหลังขอให้ท่านรู้จักพระเยซูจริงๆแล้วท่านจะได้รับการปลดปล่อยให้เป็นไทยเป็นไทยจากความทุกข์จากทรมทุกข์ในโลกนี้จากผีร้ายวิญญาณชั่วที่มันเอาความทุกข์มาให้ท่านนะคะพระเยซูบอกว่าพระเยซูมาเพื่อปลดปล่อยเราจากความทุกข์นะพี่น้องนะ เราไม่ต้องทําเองเราทําบางส่วนในส่วนของเราแต่ส่วนที่เราทําไม่ได้พระเยซูจะช่วยเราทํานะคะพี่น้องนะขอบคุณพระเจ้าขอให้ทุกคนสุขภาพดีแข็งแรงขายดีขายดียดคนที่มาซื้อก็ขอให้ทําอาหารอร่อยนะ,ะวันนี้มีความสุขด้วยกันนะคะขอบคุณพระเจ้าในนาะมพระเยซูคะ่ะสวัสดีคะ่ะ